สวัสดีครับอีกรอบหนึ่งครับ เดี๋ยววันนี้จะมากินเนี่ยครับ สลัดผัก ใส่น้ำจิ้ม น้ำหยัง น้ำสลัด มาลองกินครับ ว่าจะกินได้หลายส่ำใด บ่ค่อยได้กินนะครับนี่ เฮ็ดจั่งใด๋ถั่วนี่ แอปเปิลเปรี้ยวเนาะ ครับ ใส่ไข่ต้มแซ่บเลยเนาะ เอาถ้วยมาได้ไป ถ้วยมานะ ถ้วยมา จาง จางเลย กินเบิดบ่นะ ลองชิมเบิ่งครับ เพราะว่าพี่เขาเอามาให้ ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ใส่ตู้เย็นไว้ แอปเปิลกับแอปเปิลเก่าในตู้เย็น ก็จะกินบ่เบิดออกมา อากาศร้อนแต่เช้านี่ นะครับ กินบ่เบิดใส่ตู้เย็นไว้ครับ เดี๋ยวตอนเที่ยงกินใหม่ สำหรับผู้ใดมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ บ๊ายบาย ลาไปก่อนครับ